ตอบเขาได้เป็นอย่าง
จ้า
เอาดีให้พ่อ
จ้า
ดีให้พ่อ ดีให้พ่อเนี่ย
เครื่องบอกเครื่องเหนียง
เจ้าแม่บอกว่าละปิดไฟแน่บอกเด็กหน่อยอ่ะเจ้าปิดไฟแน่ละ ปิดปิด บอกเขาปิดไป
แต่ค่าทาอย่าง
จ้า
พูดหนีจำนี้ เออเฮียอาร์ตก่อนลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะ
พี่พลอยพี่พลอยเสียงประชัด
อ่า
เพชรชัด
จ้า
เออเออเออหัวพ่อกู
แม่พ่อสิงหามาสิหัวพ่อกู
จ้าแล้วก็
อยากเอาอันนั้น
ไปไหน
อยากเอาอันนี้
อหย่างใส่เอาไม้น้อง เย่
ใส่กระตามาหลาย
เย่เย่
ทางตู้เย็น
พุ่น
จุ๊บแม่จุ๊บแม่ไปจุ๊บแม่
เริ่มตีเบาเลย เอานอนนอนนอน นอนกับป้าป้านั่น นอนลงดู
โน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  รอดแล้วรอดแล้ว